สวัสดีครับยังอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูรถกระบะยอดนิยมนะครับที่ยังน่าใช้อยู่ แล้วก็ราคาก็ถือว่าจับต้องได้ นะแล้วก็สมรรถนะของตัวรถเองแล้วก็ออปชั่นของตัวรถเอง รวมไปทั้งแบรนด์นะครับ ก็ยังเป็น รุ่นที่จัดได้ว่าขายดีนะครับแล้วก็เป็นที่นิยม นะ นะครับ อย่างคันนี้นะก็เป็นตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะ คันนี้เป็น ปี สิบห้า นะครับจด สิบห้า เลย นะเป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้เป็นเครื่อง สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะและก็เป็นสีที่ หายากพอสมควรนะ เป็นสี พิเศษเลยนะครับ เป็นสีเทา นกพิราบนะครับหรือว่าสีเทา ออกเทาควันบุหรี่ นะ โฉมนี้มันจะมี เฉพาะเลยนะครับปี หนึ่งสี่หนึ่งห้า ขึ้นมานะแต่คันนี้มันก็อยู่ในปี หนึ่งห้า นะฮะ ราคาเปิดนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้นะครับตัว Prerunner ยกสูงอ่ะอ่ะดูรอบคันกันไป นะครับ ยางปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะสี่เส้นเลย เป็นของ Bridgestone Ecopia นะครับ รถยางก็ดีนะนะครับเป็นยางดีด้วยทั้งเงียบทั้งนุ่มนะครับแล้วก็ เหมาะกับหน้าฝนด้วยนะนะครับยางนี้นะครับ ดูความสวยรอบคันกันไปนะครับ คือรถเนี่ยสภาพเดิมมากนะครับเจ้าของเก่าดูแลดี นะเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ เส้นสายรอบคันยังคมชัด สีบางเดิม นะครับ แม็กไลเนอร์ติดตั้งใหม่ นะ สีสวย นะครับ กันชนกันชนเนี่ยก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับช่วงลงช่วงล่างดียางอะไร ก็ อยู่ครบสภาพนี่สวยมากนะ สภาพสวยนะครับตัวนี้น่าใช้นะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะรถเดิมๆเลย นะครับ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆให้นะครับ นะของหลงของเหลวถ่ายให้ใหม่หมด ตรวจเช็คสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามสภาพนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ มามาดูภายในกันนะครับ ภายในจะได้เป็นคุมโทนสีดำนะ นะครับ ที่วางแก้วน้ำช่องแอร์ก็สามารถที่ให้แอร์เป่ามาได้ นะครับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ นะพื้นผิวสัมผัสก็เป็นพลาสติก นะครับและตัวนี้ก็ เป็นผ้าคล้ายๆกับผ้าตะข่าย นะครับภายในโทนสีดำเบาะหนังลายรูนะครับทำมาเรียบร้อยตัวนี้เป็น smart cab นะ cab เปิดได้นะครับขึ้นลงเข้าออกง่ายนะครับ มีบันไดข้างให้เพราะว่าเขาเป็นรถสูงนะ ขึ้นลงเข้าออกได้ นะครับ หลังคาสะอาดสะอ้าน นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะ นี่ตรงนี้ก็ ทำเป็นสองชิ้นให้นะด้านหลังนะครับ ใส่สัมภาระเวลาเป็นสองชิ้นก็ดีนะนะครับยกง่ายดีบางทีเราไม่จำเป็นต้อง เปิดฝั่งนู้นเราก็เปิดแค่ฝั่งเดียวก็ได้นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นผ้านุ่มบุนุ่มนะครับ นะ บ้านเราก็ใช้รถประมาณนี้นะโดยสารนะครับตอนครึ่งเขาเรียกนะฮะ ซอกในเดิมๆนะครับซอกในเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมๆพวกเนี้ย นะ รับประกันไม่มีชนไม่มีตัดต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันก่อน นะ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะ เกียร์ออโต้พวกงาน interior นี่ตกแต่งได้เป็นโทนสีดำนะครับ นะฟอนต์เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับปีนี้ก็ สิบสี่ ขึ้นมานะครับได้ฟอนต์แบบนี้ นะก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ ครับ แอร์ก็เย็นนะครับแอร์เย็นดี มีช่องเสียบ power outlet แล้วก็ที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ หัวเกียร์ก็มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยตามสภาพตามอายุงาน นะครับ แต่โดยรวมและดูดีอยู่ดูสวยงาม นะเป็นรถที่ คนมีผู้สูงอายุก็ขับได้นะครับนะเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้นะแม่แม่แม่บ้านก็ขับได้พวกแม่บ้านพวก ผู้หญิงก็ขับง่ายนะครับวิสัยทัศน์ก็ดีเดินทางไกลก็สะดวก นะ อันนี้เป็นตอนตอนครึ่งนะครับ จะเป็น smart cab ให้ สีสวยนะ สีสวยโดยรวมและน่าใช้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ดูโครงสร้างเดิมๆนะโครงสร้างหลักนะเดี๋ยวผมพาเปิดดู ด้านหน้าก่อน นะหนักเอาการอยู่นะครับ นะ น็อตยึดตรงที่ฝา นะครับ ไล่กันมาแก้มซ้ายนะครับ พวกนี้นะครับเป็นรถเดิมๆเลย นะสัญลักษณ์ของตัว L นะครับ แล้วก็ตัว R ก็อยู่ฝั่งนี้นะ ปั๊มบาร์โค้ดนะครับนี่ก็สัญลักษณ์ตัว R นะครับโครงสร้างหลักเดิมๆนะรถสวยๆแบบนี้ก็ค่อนข้างหายากยิ่งเป็นสีนี้สีพิเศษด้วยหายากด้วยนะครับ นะ สายพานเราลิ้นเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับเมทนั้นให้แล้วนะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับบล็อกนี้ไม่ค่อยจุกจิกนะ นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดีๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะใครที่มองหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะ เป็นรถที่ประกอบอาชีพด้วยนะครับขับขี่ทำงานด้วยหรือว่าเข้าไร่เข้าสวนนี่ก็ เหมาะนะ นะครับเกียร์ออโต้ก็ขับง่ายดี นะครับออโต้ห้า speed นะตัวนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่กำลังอยากได้รถสีนี้ แล้วก็โฉมนี้อยู่ลอง โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ นะมีเข้ามา ออโต้เพียงคันเดียวด้วยสีสวยด้วยสีพิเศษด้วยนะครับตัวนี้ นะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมโทรติดต่อกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ